สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าของคริสตจักรเอกชัยด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีมนมัสการด้วยเสียงเพลงนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ ผู้นำนะคะ แล้วก็ทีมมีพลังมาก ก็เลยกลายเป็นว่าส่งพลังมาให้ถึงพวกเราทุกคนนะคะ ในการที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนธันวาคมละ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ อย่างอนุชนทีมนมัสการเราก็เห็นเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตอนนี้เวลาผ่านไปเร็วมาก แต่ละคนก็คือบางคนเรียนจบแล้วกำลังเข้าสู่ชีวิตการทำงานแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเวลาเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานะคะ พระเจ้าให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินในการซื้อ เวลาแล้วเวลาของเราทุกคนมีจำกัดนะคะ คนที่มีเงินมากขนาดไหน จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อเวลา ไม่มีใครสามารถใช้เงินในการซื้อเวลานะคะ ก็อยากให้เราใช้เวลาที่พระเจ้ามีให้กับเราอย่างคุ้มค่านะคะ งั้นต่อไปเราก็จะมาใช้เวลากับพระเจ้านะคะ ก็วันนี้ ไม่มีคนใหม่นะคะ มาร่วมนมัสการกับเรา ก็เลยต้องกลายเป็นต่อไปก็จะแนะนำวิทยากรนะคะ ก็คือจะเป็นวันนี้วิทยากรของเรานะคะ ก็คือจะเป็นอาจารย์ส้มนะคะ อยากให้เราตบมือให้กับอาจารย์ส้มค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่บทชวนนมัสการนะคะ ซึ่งอยู่ในอิสยาห์บทที่ 25 ข้อ 1 นะคะ อยากจะเชิญชวนให้เราอ่านด้วยกันนะคะ มีสไลด์ไหมคะ ค่ะ ให้เราอ่านด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์และสรรเสริญพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์ตามแผนงานอันซื่อสัตย์และแน่นอนที่มีไว้นานแล้ว ค่ะ อยากจะขอเชิญทุกคนยืนขึ้นนะคะ เราจะนมัสการด้วยบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าบทที่ 46 นะคะ ยามราตรีศรีหรรษาค่ะ ยามราตรี ศรีหรรษา มี ราชา มา ประสูติ จากสาวพรหมจารีบริสุทธิ์ เป็นกุมารน่ารักที่สุด มา เพื่อช่วยชาวโลกา มา เพื่อช่วยชาวโลกา ยามราตรี แสนดีเลิศ พระเยซู ผู้ประเสริฐ เป็นพระเจ้าเสด็จองค์มาบังเกิด ทูตสวรรค์สรรเสริญชูเชิญ พระผู้ไทยได้บังเกิด พระผู้ไทยได้บังเกิด ยามราตรี สีสำราญ มีสำราญพา กันไป เฝ้ากุมารที่หมู่บ้านเบธเลเฮม เห็นพระองค์ทรงสุขเกษม บรรทมอยู่ในลางยา บรรทมอยู่ในลางยา ยามราตรี สีสง่า เป็นเวลา เรา รอดบาป เพราะพระเยซูช่วย สมควรสรรเสริญโมทนา เราจึงก้าวบูชา เราจึงกราบไหว้บูชา ค่ะเราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วันเวลาที่พระเจ้าประทานให้เราทุกคนขอพระเจ้าที่จะให้เรารู้คุณค่าของเวลาในการที่จะใช้ อยู่กับพระเจ้าในการที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร ผู้นำพระคำของพระเจ้าในวันนี้มาสู่เราทุกคนขอพระเจ้าที่จะเปิดตาใจกายของเราทุกคนในการที่จะฟังพระคำของพระเจ้าในการที่จะทำให้เราเองที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า ฝากการนมัสการวันนี้ไว้ในพระองค์อธิษฐานและทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะต่อไปก็จะเป็นการ กล่าวพระวจนะคำของพระเจ้านะคะโดยอาจารย์ส้มค่ะ